ครับพบกันแล้วนะสำหรับเบนซ์คอมพิวเตอร์เบนซ์เชียงใหม่ของเรานะครับวันนี้แอดมินพี่แจ็คอยู่กับช่างหมูนะฮะก็เป็นช่างฝ่ายบริการของทางหน้าร้านนะวันนี้พี่แจ็คจะมาแจ้ง ข้อควรระวังเนาะแล้วก็วิธีการใช้งานของตู้อบลมร้อนตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตู้อบแห้งตู้อบลมร้อนโดยใช้ไฟฟ้าเนาะ จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีแบบ5ชั้นนะตะแกรง5ชั้นแบบนี้นะครับเนาะ ตัวเนี้ยส่วนประกอบหลักๆมันจะเป็นไงฮะช่างหมูฮีเตอร์อยู่ตรงไหน
ตัวนี้จะมีฮีตเตอร์อยู่ด้านซ้ายและด้านขวานะครับเพื่อจะให้ความร้อน
ก็คือช่องด้านซ้ายด้านขวานี้นะครับที่จะมีรูอยู่แบบนี้เนาะแล้วเราจะทำยังไงให้
ครับ
ลมมันหมุนวนลงไป ก็จะเป็นพัดลมใบเหล็ก
กลไกการทำงานของมันก็คือว่าจะมีฮีตเตอร์ให้ความร้อนอยู่ทั้งสองข้างแล้วก็จะใช้พัดลมนะครับเป่าไอความร้อนเนาะปกติไอความร้อนของเราจะระเหยขึ้นสู่ด้านบนอยู่แล้วเราก็จะใช้พัดลมตัวนี้เป่าช่วยให้อุณหภูมิความร้อนอะลงไปข้างล่าง โดยการเปิดพัดลมตัวนี้ก็สามารถปรับระดับปรับ speed ได้นะครับ
ครับ
ครับ
แล้ว จุดที่ ลูกค้า complain เข้ามาว่า นี่เครื่องมีปัญหาบ่อยนะครับเนื่องมาจากตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นถาดเนาะ ถาดที่เขาแถมมากับตัวเครื่อง นะครับแบบนี้นะครับถ้าเราอบโดยเราปิดถาดแบบนี้ไว้สังเกตว่าเห็นไหมมันจะตันไปเลย คือลมร้อนจะไม่ลงไปหาตัวอาหารนะ ลมร้อนจะอบอยู่ภายในนี้คือหมายความว่าอบอยู่ภายในนี้ทำให้ส่วนชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นกล่อง control 2ตัวนี้เกิดการละลายขึ้นแบบนี้นะครับเนาะ ก็คือถ้าลูกค้าซื้อไปนะครับก็แค่ถอดแผ่นนี้ออกเนาะตอนอบนะครับ แบบนี้นะก็จะทะลุลงไปข้างล่างเลย เห็นไหม แบบนี้นะ แล้วแผ่นตัวนี้แถมมาทำไมฮะช่างหมู
เอาไว้เวลาหลังเราใช้งานเสร็จนะครับผมกันพวกหนูแมลงสาบที่จะ เข้าไปทำความเสียหายกับอุปกรณ์นะครับแล้วก็เมื่อเราอบเสร็จแล้วเราก็ควรที่จะปิดไว้แต่ระหว่างการใช้งานนี่ต้องเปิดไว้นะครับเพราะว่าถ้าไม่เปิดไว้ก็จะทำให้อุปกรณ์พวกนี้ละลายเนาะเนื่องจากความร้อนที่ได้มันไม่ลงไปข้างล่างมันจะอบอยู่ข้างบนนะครับ ครับ
ก็เป็นหนึ่งเคสนะครับเนาะหนึ่งเคสที่ ต้องย้ำเตือนกับทางลูกค้าไว้นะครับว่า ในการก็เป็นการใช้งาน ก็อย่าใช้ผิดประเภทนะครับต้องดึงตรงนี้ออกทุกครั้งนะตอนอบ วันนี้เดี๋ยวพี่แจ๊คกับช่างหมูขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ